ค่ะมาดูบรรยากาศของการลงทะเบียนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ ชาวนราธิวาสค่ะตื่นตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้า ชื่นชมรัฐบาลมอบโครงการดีๆ กระตุ้นยอดขายลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะ ภายหลังคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่ง พลัส ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสชาวนราธิชาวนราธิวาสและผู้ประกอบการร้านค้านะคะ ก็ต่างตื่นตัวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยร้านค้าค่ะ และผู้ประกอบการสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ คือวันที่ สิบห้า ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ก็จะเริ่มลงทะเบียนได้ในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ ผ่านแอปเป๋าตัง สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ทางด้านนายเลิศนววิสิทธิกุล ผู้ประกอบการร้าน แอล เอส Store จังหวัดนราธิวาส เป็นร้านค้าขนาดเล็กค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจอย่างมากที่รัฐบาลได้สนับสนุนให้มีโครงการคนละครึ่ง พลัส ต่อเนื่องจากโครงการคนละครึ่งในครั้งที่แล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณรัฐบาลที่นำโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้ง และอยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่อง ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและทำให้พี่น้องประชาชนยิ้มได้ค่ะ
รัฐบาลที่ว่ารื้อฟื้นโครงการนี้เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ทุกคนก็กระทบหมด กลุ่มกลุ่มกลุ่มคนชั้นล่างนี้ตอนนี้ลำบากเพราะว่าการรายได้ก็การการหารายได้เพิ่มขึ้นมันแทบจะลำบากมาก เพราะว่าน้องค่าใช้จ่ายมันก็เยอะสินค้าของก็ขึ้นราคามาก อืมก็ก็ช่วยได้เยอะแหละ พอดีภาวะช่วงสิ้นปีด้วยก็ได้กระตุ้นยอดขายทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ อ่าก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าอย่างไงก็ร้านค้าก็ตอนนี้ก็ยอดขายไม่ค่อยดีถ้าได้ จุดนี้มาช่วยก็น่าจะดีขึ้นนะช่วงปลายปีนี้แหละ อ่าโอเค
ค่ะส่วนทางด้านนางสาวจิรนันท์เจอารงค์ประชาชนก็ได้บอกว่ารู้สึกดีใจที่โครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเตรียมตัวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในรอบใหม่นี้ ซึ่งตนเองนะคะเป็นเสาหลักของครอบครัว การได้เข้ามาร่วมโครงการ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี
ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ชอบด้วยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะในความความรู้สึกตรงนี้ว่าโครงการคนละครึ่งนี้เมื่อก่อนก็มีแล้วครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าโอเค ในความรู้สึกตรงนี้ว่าคนละครึ่งก็คือว่าประหยัดขึ้น ในโครงการนี้นะคะก็อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าได้มีอีกเราก็ดีใจด้วยที่รัฐบาลช่วยเราตรงนี้ อย่างน้อยเราก็ประหยัดขึ้น ค่าใช้จ่ายเราก็ได้ช่วยเหลือเราตรงนี้ด้วย ก็ขอบคุณมากๆตรงนี้ที่รัฐบาลได้ช่วยประชาชนแล้วก็ช่วยทุกๆคน นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ